ผมอยากให้เป็น หุ้นที่นะครับมีผลตอบแทนนะครับที่เป็นธรรมให้กับนักลงทุน แล้วก็เติบโตอย่างมั่นคง ถามว่าทำไมต้องเป็น TKC ชื่อนี้ชื่อเต็มของเราก็ Turnkey Communication Service ก็คิดง่ายๆว่าเราสักวันหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือเราเริ่มจากจุดเล็กๆต้องบอกเราเล็กมากนะครับก็มีพนักงานคือมีผมแล้วก็มี พนักงานไม่กี่คน แต่เราคิดว่าสักวันหนึ่งนะครับเราจะทำโครงการที่เป็น Turnkey โครงการที่เป็นโครงการเอ่อเอ่อที่เป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศได้นะครับพอตั้งขึ้นมาเสร็จเอ่อเราก็ เป็นความโชคดีณเวลานั้นเนี่ยอุตสาหกรรม ด้านเกี่ยวกับมือถือ Mobile Operator เนี่ย ก็เติบโตนะครับ แล้วก็ผมยังคิดเล่นๆเลยมองย้อนกลับไป สิบแปด ปีเนี่ยไม่มีปีไหนที่อุตสาหกรรมนี้ไม่เติบโตเลยนะครับก็เติบโตขึ้น ทุกๆปีเราเองก็ขยายจากงานเล็กๆด้าน อาร์ เอฟ นะครับแล้วก็ขยายให้มีงานครอบคลุมใน สาขาการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมมากขึ้นนะครับ แล้วก็โตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากสายงานสื่อสารโทรคมนาคมเราก็มาตั้งแผนก Data Communication ขึ้นแต่ว่าที่เป็นจุดหลักที่เราโฟกัสนะครับก็คือ ลักษณะงานที่เป็นงานที่เป็น ไอ พี Core และงานที่เป็นเทรนด์อยู่ณปัจจุบันก็คือระบบ Cloud นะครับ พอเราขยายจาก Telecom สาขาแผนก Telecom มาเป็น Datacom Datacom เสร็จเราก็ขยายไปอีกสู่แผนกที่สามครับก็คือแผนก Public Safety ก็ไม่มี อะไรเลยเราต้องการเซิร์ฟลูกค้านะครับในความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เราทำทั้ง Telecom Datacom มาอยู่แผนกของ Public Safety เนี่ย End User แค่เปลี่ยนจาก Operator เป็นหน่วยงาน ของภาครัฐที่ต้องการ เกี่ยวกับระบบสื่อสารโทรคมนาคมบวกกับพันธมิตรของเรานะครับที่เป็น แบรนด์ที่เป็นเป็น global leader เนี่ยก็มาเสนอ solution ให้กับแผนก Public Safety แล้วก็ขยาย โครงการต่างๆใน Public Safety นะครับ รวมถึงงานลักษณะที่เป็นเกี่ยวกับพวก Big Data แล้วก็ Cyber Security ครับก็อันนี้คือเป็นสิ่งในอดีตแล้วก็ถึงปัจจุบันที่ ที่ทาง TKC ทำธุรกิจมาตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมา จุดแข็งของเราเนี่ยเราต้องมองว่าในแง่ของ reference ของ TKC เป็นยังไงบ้างนะครับ มองจุดแข็งของบุคลากรนะครับในแง่ความรู้ทักษะต่างๆนะครับ มองในแง่พันธมิตรนะครับซึ่งก็เป็นของ TKC เองเนี่ย ก็เป็นพันธมิตรที่เป็นมีความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเป็นมี market share ระดับ top ๆของโลกนะครับ แล้วก็ฐานลูกค้าของเรา ผมว่าเรา สี่ อย่างเนี้ยเป็นปัจจัยในการตัดสินใจในการทำแผนธุรกิจโครงสร้างการรับรู้รายได้นะครับ ของเราเนี่ยจะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือเป็นโครงการนะส่วนที่ สอง ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับด้าน engineering service นะครับ แล้วส่วนที่สามเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอ นะครับ ใน สาม ส่วนเนี่ยแน่นอนส่วนที่นะครับมีรายได้มากสุดคือเป็นโครงการนะครับ ผมว่าในส่วนที่เป็นอัตราส่วนโครงการเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นด้าน engineering นะครับน่าจะอยู่ที่สัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนที่เป็น เอ็ม เอ เราเองเนี่ยต้องยอมรับว่าในอดีตเราจะโดนจำกัดด้วยปัจจัยที่ห้านะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ funding นะครับ หลายๆงานเลยเนี่ยเราเห็นโอกาส แต่ว่าเราเองเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อมันใหญ่มาก funding เราไปไม่ได้นะครับ เราเองก็จะเสียโอกาสตรงนั้นนะครับถามว่าวันหลังจากที่เราระดมทุนครั้งนี้ผ่านวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ ผมเชื่อความสามารถในการที่จะเข้าไปประมูลงานก็คือปัจจัยที่ ห้า ซึ่งเคยเป็นอาจจะมองว่าเป็นอุปสรรคของ TKC นะครับ เราก็จะมีโอกาสตรงนี้มากขึ้นนะครับ ในอดีตเราเคยอาจจะประมูลประมูลงานได้ปีหนึ่งประมาณสัก let's say หกเจ็ดพันล้าน ผมเชื่อว่าครั้งนี้ TKC เนี่ยสามารถสร้างโอกาสได้ถึงเป็นหลักหมื่นล้านบาทต่อปี ในแง่ของจากการที่เกิดเราฐานเราเข้าไปมูลงานนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะมาบริหารจัดการได้ดีเนี่ยนะครับทำให้เรามีท้ายสุดเนี่ยก็คือกำไรนะครับในอัตราส่วนที่มากขึ้นเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มศักยภาพตรงนี้ได้ยังไงนะครับต้องมองว่าในอดีตอุตสาหกรรมนี้จะแบ่งไปเลย telecom ก็ telecom เลย datacom ก็ datacom นะครับวิศวกรก็แยกจากกันนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับและอนาคตเนี่ยมันมองเป็นดิจิทัลหมดแล้วทุกอย่างเป็นดิจิทัลหมดเพราะฉะนั้นหมายความว่าพนักงานจะไม่มีคำว่าคุณเป็น ไอ ที อย่างเดียวคุณเป็น telecom อย่างเดียวสำหรับ TKC เอง วิศวกรสามารถที่จะทำงานเป็น multitask ได้นะครับซึ่งแน่นอนจากการที่พนักงานหนึ่งคนมีความสามารถที่จะทำงานได้ สอง อย่าง สาม อย่างนะครับหรือ สองสาม โครงการในเวลาเดียวกัน จะนำมาซึ่งซึ่งของอะไรคือนำมาในแง่ของในการบริหารต้นทุนที่ดีขึ้น ก็สามารถที่จะสร้างกำไรให้กับบริษัทได้ดีขึ้น ตอนนี้ในแง่ของ gross margin เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน net profit เราเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในอดีตต้องมองว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล แต่พอในประเทศไทยเนี่ยเรามีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม ก็จะเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นนะครับ ธุรกิจใหม่ๆจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ cloud ในแง่ของพวก smart solution ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น smart เอ่อไม่ว่าจะเป็น telehealth teleeducation นะครับ smart factory ต่างๆ ธุรกิจที่เกี่ยวกับด้าน เอ ไอ นะครับ ไอ โอ ที Cyber Security ธุรกิจพวกนี้คือสิ่งที่ TKC มองนะครับและคาดหวังว่าเราเองเนี่ยจะมาเป็นผู้ให้บริการรายหลักของประเทศนะครับภายใน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีข้างหน้า แล้วธุรกิจเนี่ยจะเป็นตัวที่จะมาขยายจากสิ่งที่ TKC เคยทำมา สิบแปด ปี เอาเอาประสบการณ์บวกกับ New หรือ Mega Trend มารวมกัน ก็จะเป็นในแง่ของโอกาสทางธุรกิจก้อนใหม่ของ TKC เราเองเป็นคน conservative ผมอยากเห็น TKC เติบโตแบบมี dividend แล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงนะครับแน่นอนอาจจะมีบางช่วงที่เป็นธุรกิจใหม่ มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้น อย่างเช่นมีการประมูล ห้าจี หรือวันข้างหน้าอาจจะมี หกจี หรือมีเทรนด์ใหม่ที่ที่เป็น megatrend เกิดขึ้น จังหวะนั้นเนี่ย TKC เอง เราเองก็ต้องสร้างโอกาสให้ได้